ตอนนี้ผมก็กำลังย่างหนูนาเองนะครับผมต้องมีเจาะบ้างแหละทุกคนว่าลงไหม ไม่ลงผมให้ตบเลย อ้าว โอเคครับทุกคนซดน้ำหน่อย ขออีกคำหนึ่ง รีบครับอีหลี โอเคครับผมก็สวัสดี
ชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวฮอนด้าชาวพีบีชาวพอแบงค์ชาวไอซิตี้ชาวเน
ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิป1วันของผมหรือว่า1วันของอ่างทองพาตะลุยนั่นเองครับผม โอเคครับ ก็1วันของผมจะมีอะไรบ้างจะเป็นยังไงจะสนุกสนานแค่ไหน ผมบอกก่อนเลยว่า1วันของผมอะไม่ธรรมดาครับไม่ใช่นั่งเล่นโทรศัพท์แล้วก็นอนครับของผมเนี่ยเดินทั้งวันเล่นทั้งวัน มาดูกันว่า1วันของอ่างทองพาตะลุยเนี่ยมันจะสนุกแค่ไหนโอเคครับทุกคน ถ้าอยากรู้กันแล้วก็ไปดูกันเลยครับ โอเคครับทุกคนใครตอนนี้ผมก็กำลังย่างหนูนาเองนะครับผมถึงจะมีแค่2ตัวตัวไม่ใหญ่แต่ผมก็ดักมาด้วยตัวเองนะครับผม ใครที่เป็น FC ที่ชอบกันดักหนูนานะครับผมก็ อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับผมคลิปหน้าก็อาจจะมี คลิปที่ไปดักหนูนะครับผม โอเคครับทุกคน คลิปที่ไปดักหนูก็ได้ทำอยู่ครับผมคือตอนนี้ผมไปดักทุกวันดักทุกวันดักทุกคืนนะครับผม ก็แบบ สนุกสนานครับผมเมื่อกี้ท่านได้ยินเสียงรถก็ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีว่าผมนะครับ ออกไปทำธุระครับผมไม่เป็นไรครับทุกคน วิ่งกันไปเรื่อยๆครับก็สนุกสนานเฮฮาไปด้วยกับอ่างทองพาตะลุยด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับกลับไปนะครับทุกคนผมจะบอกทริคการย่างหนูนะครับทุกคน ย่าง อันดับแรกนะต้องถอนขนก่อนนะพอถอนขนเสร็จแล้วก็ปาดท้องแล้วก็มาย่างนะทุกคน พอย่างเสร็จก็รอให้มันหยดหรือว่าแบบมันเหลืองๆนิดนึงอ่ะแต่อย่าให้ไหม้นะทุกคนมันกลับ ไม่ใช่แบบนอนดูโทรศัพท์อยู่ดีเอ้าไหม้แล้วหรอ แป๊บเดียวเองนะแบบนี้ไม่ใช่นะทุกคนโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับจากช่วงเช้านะครับผมช่วงเช้าผมก็น่าจะกินประมาณผัดหนูนานะครับทุกคนโอเค ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมก็สวัสดีช่วงบ่ายทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม บ่ายนี้ก็เนี่ยครับเล่นสนุกนะครับอย่างที่ทุกคนเห็น โอเคครับผมก็ เล่นสนุกชิวๆ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงช่วงบ่ายแล้วนะครับผมก็เป็นแบบว่าเราก็มาเล่นสนุกกับเพื่อนนะครับผม ก็มันเป็น1วันของผมจริงๆนะครับคือผมจะ กินนอนเล่นเล่นสนุกก็ นั่นแหละครับผมก็เป็นชีวิตประจำวันของอ่างทองพาตะลุยนะครับผมก็ โอเคครับเราจะเล่นเฉยๆไม่ได้เรามีกินบอระเพ็ดอยู่แล้วครับใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค เรากินบอระเพ็ดตลอดอะครับโอเค มาเล่นกันเลยนะครับทุกคน ไปกันเลย let's go ตั้งโลกตั้งโลกเลย ถามว่าผมเล่นสนุกเป็นหรือเปล่านะทุกคนผมจะบอกรายละเอียดตรงนี้นะครับผมว่าผมโปรไก่โอเคทุกคน ก็เดี๋ยวขออนุญาตตั้งลูกก่อนนะครับทุกคน โอเค เปิดเลยนะครับทุกคน โอเคไม่มีลูกลง ครับ
ไม่ลง
ไม่ลงครับทุกคนผมว่ามีเจาะบ้างแล้วแหละทุกคน ต้องมีเจาะบ้างแหละทุกคนว่าลงไหม ไม่ลงผมให้ตบเลย อ้าว ผมพูดเล่นนะทุกคนผมพูดเล่น
มันตบได้ มันตบได้ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมพูดเล่น โอเคครับทุกคนอันนี้ก็เป็นหนึ่งเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการแทงสนุกนะครับผมก็ไม่อยากจะแทงให้คนดูดูนะครับผมเพราะว่าผมไก่ด้วยแล้วกลัวคนดูจะเบื่อนะครับผมก็ ไปตัดไปตอนทำอย่างอื่นเลยนะครับผมแล้วผมก็จะบอกว่าผมแทงสนุกจริงๆนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะครับโอเคไปเลย let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงช่วงกลางวันแล้วนะครับผมที่ผมต้อง ทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองนะครับผมก็คือผมต้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านประจำของผมที่ซื้อทุกวันซื้อทุกคืนนะครับผมร้านนี้คือแบบเด็ดจริงๆครับผมอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองเนี่ยสุดยอดครับผมบอกเลย โอเคครับทุกคนก็ไปดูกันเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็จะเป็นยังไงต่อครับโอเคครับ เอา หมี่เหลืองไส้เนื้อหนึ่งแล้วก็มาม่าหมูน้ำตก เอาเครื่องด้วยสองใช่ไหม
เครื่องคุก
ครับเครื่องขลุก
มาสอง
ครับ หมูน้ำตก โอเคครับทุกคนถ้าใครไปไหนมาไหนนะครับผมก็ให้ใส่แมสป้องกันตัวเองรักษาเนื้อรักษาตัวเว้นระยะห่างทางสังคมแล้วก็ล้างมือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับทุกคนด้วยความเป็นห่วงจากอ่างทองพาตะลุยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับไปดู ตอนกินก๋วยเตี๋ยวเลยครับผมว่าจะอร่อยแค่ไหนไปดูกันเลย Let's go
Nope.
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ ถึงช่วงแบบบ่ายๆเย็นๆแล้วนะครับผมก็เป็น
Okay.
คลิปช่วงสุดท้ายของการกิจวัตรของผม 24 ชั่วโมงนะครับผมก็ประมาณนี้แหละครับก็ก่อนที่จะจากลากันนะครับผมก็ขอมากินก๋วยเตี๋ยวที่ไปสั่งซื้อเมื่อกี้ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูก่อนนะครับผมโอเคครับทุกคนอันดับแรกผมขอซดน้ำก่อนเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนซดน้ำหน่อย ขออีกคำหนึ่ง อร่อยมากครับผม ผมจะบอกไว้ว่า20 บาทเองนะครับผมถือว่าเป็นราคาที่ย่อมเยาสำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆจิ๋วๆทุกคนทุกท่านกันนะครับผมโอเค มาลองชิมเส้นกันเลยครับทุกคนมา โคตรอร่อยครับทุกคน20 บาทเองนะครับโอ๊ย โคตรอร่อยอ่ะ อธิบายไม่ถูกครับทุกคน ผมพูดจริงๆนะ ไม่ได้โม้ คนที่กินน้อยๆเนี่ยแบบผมอ่ะผมก็ไม่กินน้อยนะผมกินเยอะ ก็ถือว่าเป็นแบบ ราคาที่ถูกแล้วก็ถือว่าอิ่มเลยนะครับทุกคนถ้าคนกินน้อยๆอ่ะ เส้นหมดแล้วทุกคน มา ดูเนื้อดิทุกคน คำนี้เพื่อท่านผู้ชมครับคำใหญ่ๆเลย3 2 1ถั่วงอก เนื้อเยอะมากครับทุกคน โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อันนี้ผมก็ขอซดน้ำให้หมดก่อนนะครับ เนื้อก็หมดแล้วนะครับทุกคน นะครับ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ